โอ้ สวยครับผม นะครับผมมากินข้าวนำกันครับ
โอ้ยสุดยอดแล้วพี่น้องน้ำเหลืองอุยหุยเป็นตาแซ่บตาแซ่บมากกินข้าวนำกันบัดนี้
ข้าวแล้วเนาะ กินข้าวแล้วฝนตกบาดนี้พยายามเบ็ดก็บ่ได้พี่น้อง รอฝนซาจักหน่อยก็สิกู้เมื่อบ้านเนาะครับผมเนาะ นี่นะครับบ่ได้ฮอดมื้อเช้าแล้ว
เบ็ดล่าเบ็ดล่า
โอ้เบ็ดล่าเนาะ
เปิดหัวขึ้นมา เบิ่งเอาเลยครับผมพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมาเลาะทุ่งคือเก่าครับผม แต่ว่าเบิ่งฟ้าแล้วนะครับเนาะ เป็นตลอดบ่ มาพร้อมทีมงานคือเก่าเลยนะครับ ทีมงาน ครบสุดครับมื้อนี้ พร้อมสุดใหญ่เลยนะครับเนาะ สีพนอครับผม อีสานเลาะทุ่งไอ้เชียงทิศครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
คือเก่าคือเดิมพี่น้องบรรยากาศดีอยู่ครับผมเสียแต่ว่าฝ้าอันนี้นะครับเนาะกับพอผู้ซอยกับผู้ชายขายน้ำครับผม
ครับ
สามคน
สนับสนุนบ่าวทองนี่เด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs> นี่แหละครับผมบรรยากาศทุ่งๆเนาะ มาเลาะทุ่งหม่องเก่าครับผมพี่น้องหน้าวานเพิ่นคือเก่านี่แหละ <laughs> น้ำเป่งยังไงก็บ่ตก เขากำลังขึ้นครับผม แต่ว่าน้ำขังสูงเนาะเขาก็เลยพ่นเดี๋ยวพ่นยากจังหน่อย เอาครับผมยังมาลุ้นตอนใส่เบ็ดนำกันครับมึงบรรยากาศทงๆนำกันนะครับเนาะ ครับผม ฟ้าแปรนนะครับฝนตกไปเมื่อกี้นี่ <laughs> เพิ่งหยุดไปนะครับเนาะ เตรียมพร้อมนะครับวันนี้ทีมงาน แต่งของแต่งตัวไปแล้วครับ เดี๋ยวปักเบ็ดนำกันครับผมพี่น้องวันนี้ ค่ำพอสมควรนะครับเนาะ
ทำแล้วทำแล้ว
เอาไปกันจังไดแน่บ่นี่ ไปพากันไปทางใดแน่ล่ะบ่
ไปครับ เกียง
ลงไปซ้ำมึงตัว
ไปคุณบ่
ไปไกลก็ไป
น้องม่องบ่ โอ้ก็สิไปทางพุ่นด้วยกันละ แสงบ่อยากเห็นแล้วครับ โอ้น้ำดีพี่น้องมื้อนี้ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เลย เออ ลงไปพุ่นนี่
มาฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตก
โอ้ย เอาจากภาคพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ใส่ไปจังได แต่ว่าท่งนี้เพิ่นอยากอันนี้จักหน่อยเนาะ เพิ่นล้อมผ้าเขียวไปแล้ว ครับผม เพิ่งปักเบ็ดเสร็จครับผมพี่น้อง มืดพอดีนะครับเนาะ มืดพอสมควร พุ่นทีมงาน เห็นแต่ไฟมองๆ อยู่ไกลๆ มันครับผม ก็แยกย้ายกันไปครับ ต่างคนต่างไปเลือกหาหม่องมักเนาะครับเนาะ เอาครับผม อันนี้เลาะยามเบ็ดกลับนำกัน นี่นะครับ ใส่มา <laughs> นำกันแท้ น้ำนิดหน่อย แต่ว่ามื้อนี้ก็ไคแน่ครับผม น้ำดีกว่ามื้อนั้นอยู่ เป็นจั่งใดก็รอลุ้นนำกันครับผมเนาะ เอาละครับผมพี่น้อง ปลาอิหยังครับผม ปลาอะไรนะ ปลาอะไร เมื่อกี้คือดึงนุบๆ อยู่ โอ้ ช่อนปอกพี่น้องผม บ่รู้เห็นบ่นะครับ เอา แต้มแรกพี่น้อง ครับ แต้มแรกแหกหมานพี่น้อง เป็นยังไงวันนี้ ยามเบ็ดมาเกือบเกือบครึ่งทางเนาะครับเนาะ เพิ่งจะมาเห็นปลา เมื่อกี้ฝนยังรินอยู่ วันนี้ยังบ่ได้เห็นชัดไปเลยเนาะครับเนาะ ปลายังบ่ได้เห็นเหยี่ยวซะ <laughs> ฝนรินอยู่ แต้มแรกพี่น้อง หาปลาใส่แลงก่อนครับผม ฝนเริ่มเซาแล้ว เริ่มเม็ดหายไปแล้วครับผม แต้มแรกแหกหมาน นะครับ เสียบเหยื่อลุ้นกันต่อไปครับผม หลังนี้ก็เอาคือกันครับผม ปลาอะไร โอ้ ปลาเข็งครับตัวนี้ ปลาหมอ ปลาหมอ เข็งใหญ่เด้อพี่น้องแถวนี้ เบ็ดคันอ่อน เข็งใหญ่ครับ แต้มที่สองพี่น้องผม ฝนเพิ่งเงียบ ปลาเพิ่งจะกินเบ็ดนะครับเนาะ เมื่อกี้ฝนยังตก ยังรินอยู่ โอ้ ได้การอยู่ครับ ตัวปลาเข็งก็ได้ สองตัวปนอิ่ม นี่ครับ แต้มที่สอง เก็บแต้มไปครับผมพี่น้องบัดนี้ เลาะเบิ่งเบ็ดอีกจักเที่ยวเนาะครับเนาะ ก่อนมาเฮ็ดแนวอยากแนวกิน กินข้าว เอา ย่างไว้นำคุณบ่ เออ ของก็ว่าคือกัน ครับพี่น้องผม ถืกทั้งสองฝั่งเลยพี่น้องผม ฝั่งนี้ก็ตัวหนึ่งนะครับเนาะ ปลาหยังตัวนี้ ปลาช่อนคือกันครับผม ฝั่งนี้ก็ปลาช่อนคือกัน นี่ครับผม โอ้ ได้ถืกทั้งสองฝั่งเลย หมานแล้วครับวันนี้ พอดีงามพี่น้อง ครับ โอ้ สวยๆ ครับผม ใส่ เก็บเงียบไว้ก็ครับ ครับผม นี่กับเราอีกครับผม ทั้งสองฝั่งเลยครับผม คันเบ็ดหนวบๆ อยู่หั้นหลังหนึ่ง เสียงทั้งพุ่นก็คือยังปลาถืกเบ็ดพี่น้องผม ไกลๆ เดี๋ยวจะงานว่นไปอีกเบิ่งอีกจักรอบนะครับเนาะ เก็บปลาสองตัวนี่ครับ สวยนะครับ ปลาเข็ง เข็งเก่า โอ้ เข็งเก่าครับผม งามอยู่ เข็งดินดีแล้ว ว่าไง เอา กัดไปก่อน โอ้ ตันหน่อยพี่น้อง กำลัง เป็นป๊อก เป็นป๊อก เสียบเหยื่อไปกันนะครับ เสียบเหยื่อไปจักหน่อย เอาละครับผม ได้ยินเสียงแว่วๆ เมื่อกี้นะครับ ปลาแท้ๆ ผมว่า หลังนี้ โอ้ ปลาดุกพี่น้อง เห็นแต่ตานะครับ ปลาดุก ปลาดุก โอ้ สวยๆ อยู่พี่น้องผม ปลาดุกใส่สวยอยู่ครับ โอ้ นี่แหละครับผม ดุกใส่งามๆ เลย ครับ ยังไว้สักหน่อยเนาะ ป้องกัน บ่ไปเลยล่ะ ไปอยู่หั้นไฮ่นั่นล่ะ เอ้ย ซิดเอาได้ตัวนั้น คือลืออยู่เนาะ นอนในน้ำนี่
ได้ละ
แต่ปลาเข็งกับปลาค่อน้อย
โอ้ ปลาเข็ง ปลาค่อ ปลาดุกพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้กันอยู่ ตัวปลาเข็งกับ โอ้ ตัวงามเลย
ไหนวะทั้งคุณน่ะ กำลังฮ้องเพลงมาจะบ่ได้พาไปซื้อเหยื่อบ่
พอซอยกันพี่น้องเอ้ย
มันก็พี่น้อง เออ รุ่นนี้แล้ว มันหลุดเบ็ดเมื่อกี้นี่ โอ้ ดู โอ้ ได้การ ได้การพี่น้องผม เบิ่งอีกก็ซอยหนึ่ง
ฟังแต่เสียงร้องเพลง ร้องเพลง
โอ้
ร้องเพลง
ก็ถือว่าต้องเข้าไปซื้อเหยื่อเนาะ
ฮะ
เอาครับผมเดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกับปลากินนะข้าวกันก่อนครับผมยังเป็นรุ่นใหม่เนาะ
ส้มหาหมูว่าปะ
นะครับ เมนูมื้อนี้พี่น้องเฮ็ดหยังก็
ต้มคือเอา
ต้ม
ต้มคือออม ต้ม
หลายเลยครับพี่น้องมื้อนี้
ตัวทาง
ในการอยู่ เอาครับเดี๋ยวมากินข้าวนำกันครับวันนี้
เนี่ยวะ
เอาหอยผมหน่อยนึงไปใส่ปะ เอาเขาไฟนึงนี่หน่อยนึง
เอาไฟบ่ลุกบ่
น้ำบ่ได้ขึ้นมาเลย
ไฟเปียก
น้ำไป
เอา
นี่ครับบรรยากาศ
นี่หน่อยนึง
ทงไฮทงหน้าพี่น้องเอ้ย หาอยากหากินเนาะ
เดี๋ยวกันติดใบแดงนะจะต้องห่อนง่ายหรอก ต้องติดที่หรอก
อย่าง
เอาเรื่องยามเบ็ดหลังไหนตัวมันเอาหรือเปล่า
ปลา
ไม่ได้ไปรอรถนี่
บัน
นะครับพี่น้องผมกินข้าวนำกันครับเมนูเด็ดมื้อนี้ก็คือ อิหยังก็
ตากลมต้มปลาได้พี่น้องใช่แล้ว
ตาปมครับผม
อันแนวห้องมือเดียวหูเย็นเดียว
นั่นละแขนเสือละครับผมหูดลงจักหน่อย
โอ้ยมันห้อนเด้นี่ไหม
นั่นเด้ใบนั่นเด้เอาจัก
หูห้อนเด้นี่ไหม
นะครับผมมากินข้าวนำกันครับ
ไฟ มันไฟดีมัน
โอ้ยสุดยอดแล้วพี่น้องน้ำเหลืองอุยหุยเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บมากกินข้าวน้ำกันบัดนี้
ฮ้อนๆพี่น้อง
มันบ่คนเลยจนใหม่เนาะ
เอาปู สองลุงหลานเด้อกับต้มปลามันเด้อบัน กูคนละ อย่างนี้เด้อปูเด้อเอา
มันนี่เขาบอกอุ่นเขาให้ดิ กินข้าวแล้วเนาะ
มัน
กินข้าวแล้วฝนตกบาดนี้พยายามเบ็ดก็บ่ได้พี่น้อง
เมียได้บัด
รอฝนซาจักหน่อยก็สิกู้เมื่อบ้านเนาะครับผมเนาะ นี่แหละครับบ่ได้ฮอดอื่นเช้าแล้วปีนี้
น้ำเข้ากับเบ็ดล่ามันเป็นเบ็ดล่ามาลุ้นเบ็ดล่าตัวน้ำเข้า
โอ้เบ็ดเป็นล่าเนาะ
เอาสังคน
อุ่นยังได้อีก3ตัวอยู่ครับนี่ อันนั้นว่าจะไปจะต้มบ่เลยบ่ได้ใส่น้ำหมู
เดี๋ยวมันอย่ามาหันว่าต้องใจมัน
บ่โอ้
บ่ได้แล้ว
พี่น้องผม ว่างั้น คือเสี้ยนก็คือเสี้ยนคือเราครับผม ฝนตกเลยครับมื้อนี้ขนาดฝนตกเลยนี่ เนี่ยแม่งนี่บ่ใครมักฝนเลยครับแต่ว่ามือกินมือบ่เนาะมือหมานมือบ่หมานครับพี่น้องผม
ฝนตกนะครับมันก็ตกอยู่ น้ำขึ้นปลาคุณมดนี่ละนั่นละถูกต้องเนาะไปบ้านเมียบ้านได้บ้าน นี่เข้ากัน
เขา 3 โลครับผม เพื่อนเนาะ นะครับผม เพื่อนเป็นว่าสิกลับบ้านก่อนครับแต่ว่าก็สิได้รอถ่ากู้ก่อนครับเพราะว่า บ่คือปานใดครับมื้อนี้
ผม ผลงานพี่น้อง อยู่บ่ได้ครับฝนไหล <laughs> เนี่ยแม่งมัน ปล่อยไว้บ่ได้นะครับเนาะ จมน้ำเบิดนี่ครับผม ประมาณโลได้อยู่ครับผม ทั้งปลาเข็งปลาคอปลาดุกเนาะ แต่ว่าบ่มีตัวใหญ่คือมือเก็บก่อนๆครับ พูดนะครับผมทีมงาน เตรียมพร้อมแล้ว นะครับผมผลงานก็มีประมาณนี้แหละครับหาอยากหากินเก่าทงเนาะพี่น้องเนาะ ฝนไหลครับมื้อนี้ครับโอ้งสั้นกับจิไข่อยู่ครับผม ขอฝากไว้ให้เก้าแล้วครับ คลิปหน้าสิมาแก้มือใหม่อยู่ <laughs> เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ของบ่ได้ใส่รถ <laughs> โอ้ ฟ้าเหลี่ยมมาอีกแล้ว โอ้ ผมดูผลงานเพิ่น เพิ่นเอาเที่ยวกลับพี่น้องผม เที่ยวกู้สุดท้ายเนาะ โอ้ย
สามเที่ยวมึงกู้เบ็ดน่ะ
โอ้
แต่ก่อนได้ห้า
อันนี้ก็โลกว่าอยู่ครับผม อันนั้นเพิ่นหมานอยู่แล้วครับนั่น ได้ปลาค่อใหญ่ตั้งแต่หัวม่วนพุ่นเนาะ <laughs> ไปครับผม ราตรีสวัสดิ์สำหรับคืนนี้คลิปนี้นะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าคือเก่าครับผม